ไม่ต้องเล่นสั้นแล้วครับพี่สารบอกขึ้นไปเลยครับ หยอดโด่งดีกว่าครับเป้าอยู่ที่ใคร จังหวะมงเช็ดแล้วก็เอาแปะให้ลูกนี้ ยังได้อยู่เฟรดดี้ เจอไล่มาพลิ้วหนีมาได้ครับข้างในมี2เฟรดดี้เลือกใครเฟรดดี้เปิดเข้ากลางเอาสไลด์แล้วก็เรียบร้อยครับแบบนี้ชนาธิป สรงกระสินธ์ครับยิงให้บีจีหนีเป็น 2-0 ไปแล้ว
โอ้โห ตรงนี้ต้องชมเฟรดดี้วาเลสเลยนะครับ การ ทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ เลือกตัวจ่ายครับ มาแล้วครับ ประตูที่ ตอกย้ำให้ BG เล่นง่ายขึ้นเยอะครับ หลังจากที่โดนกดดันอยู่นานกับการนำแค่ประตูเดียว เล่นด้วยความอดทนจริงๆครับ นี่ก็มีชนาธิป มาเนี่ยเรื่องของความเป็นตัวรุก ก็มีมากกว่าวิสิตอยู่แล้วนะครับ ฝั่งซ้าย จังหวะแปะให้ตรงนี้ของทางสันติภาพเนี่ยเหมือนจะโดนไม่ดีนะครับ แต่ว่า บอลมาถึงเฟรดดี้แล้วก็ชากหนีเกียรติศักดิ์แล้วเปิดเนี่ยโอ้จังหวะก็เป็นใจด้วยครับ เมื่อจังหวะสกัดของทางโจนาธานเนี่ย มันกลายเป็นหยุดบอลที่ฝั่งของกำพลกำลังจะดักนะครับ บอลนี่มันไปหยุดนิ่งอยู่หน้าปากประตูแบบนั้นครับ ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเจ้าเจครับที่ ยิงลูกนี้เข้าไปครับ